คือตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวนะฮะก็ถือว่าก็เหมือนทุกปีนะครับมันก็ไปเรื่อยๆตามสภาวะเศรษฐกิจนะครับ การคิดดูเหมือนว่ากิจกรรมการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศเนี่ยเป็นปัจจัยที่5ของคนไทยละนะครับ
ใช่
อืม
ช่วงไหนมีบรรยากาศที่ดี ภูมิอากาศที่เหมาะสมนะครับ เงินในกระเป๋า ในช่วงเวลาอันใกล้นี้ก็กำลังจะมีโบนัสออกนะฮะ
ค่ะ
กำลังจะเตรียมการขึ้นเงินเดือนกันอะไรเงี้ยก็จะเป็นช่วงปลายปีสุดท้ายของเราเนี่ยที่จะเป็นช่วงเหมาะสมของการท่องเที่ยวอยู่แล้วทุกปีนะครับ
ค่ะ
และจังหวะของแคมเปญต่างๆที่ออกมาตอนนี้อย่าง วินเทอร์ เฟสติวัล เนี่ย คือแน่นอนแหละว่ามันเป็นช่วงที่การท่องเที่ยวมันอยู่ในฤดูของมันละแต่ว่ามันจะมาช่วยเสริม ได้มากกว่าปกติระดับไหนยังไงฮะ
คือ ผมคิดว่า ทางท่านนายกเนี่ยทางททท.ในฐานะ ผู้ที่ทำการตลาดการท่องเที่ยวเนี่ย ก็คงวางจังหวะให้ท่านนายกรีบเปิดแคมเปญนะฮะทั้งที่ฝนยังไม่หมดเนาะ
ครับ อ่า <laughs> ครับ
ก็ ต้องรีบเปิดเพราะว่าเดี๋ยวจะมีลอยกระทงนะครับแล้วก็เรียกว่าลอยยี่เป็งนะฮะของทางภาคเหนือเขาหลายๆจังหวัดนะครับ
อืม
ค่ะ
กิจกรรมจังหวัดใหญ่ๆก็จะมีหมดเลยทางภาคเหนือ ถ้าเกิดเปิดช้าไปก็เดี๋ยวกลัวว่าจะรับรู้ไม่ทันก็จะมาบ่นว่าฝ่ายการตลาดอีกนะครับ
อื
แต่ว่าก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ทุกๆปีเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาราวๆนี้แหละคือสิ้นเดือนหรือว่าต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับที่ว่า
ม
มือทำการตลาดเนี่ยเขาก็ต้องประชาสัมพันธ์ออกแคมเปญอะไรออกมาเพื่อให้มันมีสีสันมีความรู้สึกว่า มีข่าวกิจกรรมเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการ รับรู้ข้อมูลใหม่ๆที่อาจจะมีนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ดูเหมือนว่าปีนี้เนี่ยซึ่งทุกคนเนี่ยคาดหวังเรื่องการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ มี นโยบายมีเรื่องของงบประมาณที่จะทุ่มเทไปโดยเฉพาะพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ
อืมอืม
ก็เลยมีการพูดถึงเรื่องการแนวทางการท่องเที่ยวเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าสำหรับผู้ประกอบการท่องเที่ยวเนี่ยก็ไม่ได้มี
ค่ะค่ะ
สีสันอะไรใหม่ เพราะว่าธรรมดาแล้วเวลามีอะไรที่มัน มีสถานการณ์ทางเศรษฐกิจต้องการให้เงินหมุนเวียนบางช่วงของนโยบายของรัฐบาลเนี่ยก็อาจจะมีเขาเรียกว่าของขวัญปีใหม่ต่อเนื่องไปนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เช่นนโยบายการลดหย่อนภาษีในอดีตนะฮะ ซื้อของในห้างสรรพสินค้าหรือว่าซื้อสินค้าท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเอาไปหักลดหย่อนภาษีได้นะครับ
อืม
แต่บังเอิญว่าในช่วงรัฐบาล ชุดนี้นะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เป็นนายกท่านนายกอุ๊งอิ๊งนะฮะก็ได้ใช้ไปแล้วเมื่อต้นปีนะครับในการที่ว่าช็อปแล้วก็เอาภาษีไปใช้ลดหย่อนนะฮะเอาใบกำกับภาษีไปใช้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
สิ่งที่จะดึงดูดให้กับคนที่จะไปจ่ายเงินเพื่อจะออกมาท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะ เอาแค่กระแสเท่านั้นเองนะกระแสเป็นข่าวที่มีการเปิดแคมเปญนี้แต่ว่าผมเชื่อว่า
อืม
มันจะมีอานิสงส์มากขึ้นหน่อยถ้าททท.มีคลิปภาพยนตร์คลิปอะไรต่างๆที่ออกทางโซเชียลออนมีเดียต่างๆนะฮะรวมทั้งโทรทัศน์ช่องหลักๆหรือว่าสื่อมวลชนในต่างประเทศเนี่ยเขาก็
อืม
พูดถึงการแถลงข่าวของท่านนายกแต่ว่าผมไปเช็คอยู่หลายๆสื่อเนี่ยยังไม่ได้เห็นนะ
ครับ
สำหรับสำนักข่าวต่างประเทศนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็เรื่องของคลิปวิดีโอในเผยแพร่ในต่างประเทศด้วยนะครับบางทีอาจจะต้องไปเปิดโฆษณาจองโฆษณาในกลุ่มประเทศเป้าหมายของเราอาจจะในอินเดียในจีนในญี่ปุ่นในเกาหลีใน ยุโรปอะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะเป็นเทศกาลคริสต์มาสอะไรต่อเนื่องไปจนถึงตรุษจีนเลยนะครับ
ครับ
นะฮะเพราะว่า Winter Festival เนี่ยมันก็จะ มองไกลไปถึงตรุษจีนเลยซึ่งจะมีในช่วงเดือน มกราคมกุมภาพันธ์นี่แหละ
ครับ
นะครับ
นั่นหมายความว่าทำตอนนี้ทำถ้าเริ่มทำหลังจากนี้สัก2-3 อาทิตย์ก็ยังน่าจะได้อยู่ใช่ไหมคะคุณยุทธชัย เพื่อจะช่วยกระตุ้น
ก็ได้อยู่ครับแต่ว่าการทำโฆษณาอะไรเนี่ยมันต้องมีการวางแผนล่วงหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมอืม
เพราะว่ามันจะผลิตสื่ออะไรต่างๆเนี่ยผู้ที่ผลิตเนี่ยก็ต้องมีคอนเทนต์มี storyboard มีอะไรต่างๆแล้วก็ใช้ในการผลิตเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาประมาณก็เดือนหนึ่งอะอย่างเร็วนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการทำเนี่ยของททท.เนี่ยผมก็เข้าใจว่าคงจะมีแผนการไว้ล่วงหน้าแล้วล่ะนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าในขณะนี้ในเมืองไทยเรายังไม่พบแคมเปญที่เป็น วิดีโอหรือว่าคลิปสั้นๆเกี่ยวกับ Winter Festival นะครับแต่ผมเชื่อว่าอาจจะต้องมีตามมาในสัก2 สัปดาห์ไม่เกินนี้แหละ
อืม
อืมก็คือมีความคาดหวังด้วยว่าถ้าเกิดมันมีตรงนี้ออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้ผู้ประกอบการ SME น่าจะช่วยกระตุ้นให้เขาสามารถลืมตาอ้าปากได้มากกว่านี้ถูกไหมคะ
ใช่ฮะก็จะทำให้เราขายของขายสินค้าบริการบ้านท่องเที่ยวได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าทุกคนพอดูคลิปที่มันมีความประทับใจหรืออะไรก็แล้วแต่ในแหล่งท่องเที่ยวหรือในงานประเพณีหรือว่าเทศกาลอาหารที่จะมีการจัดขึ้นในช่วงเวลา 3-4 เดือนข้างหน้าเนี่ย ก็บางส่วนก็อาจจะเตรียมจองไปเองบางส่วนก็ติดต่อเอเจนซี่ที่รู้จักมักคุ้นนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์ส่วนนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยพอรับรู้สื่อหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็อาจจะจองการเดินทางโดยเฉพาะในประเทศที่เป็นแฟนคลับของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆในประเทศไทยเนี่ยมันมาไม่ยากอยู่แล้ว
อืม อืม
ครับ
นะครับ
คราวนี้คิดง่ายๆค่ะ
โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีวีซ่าด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะครับมันยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่
อืม
ค่ะ
อืม
กำลังจะเสนอว่าถ้าคิดง่ายๆเร็วๆเนี่ยในแง่ของคน production เหมือนกันนะคะถ้าเกิดมันมี footage จากภาพข่าวของสำนักข่าวต่างๆที่มีการถ่ายทำกันไปก่อนหน้านี้แล้วสามารถที่จะช่วยเผยแพร่กระจายออกไปในแง่ของข่าวเนี่ยตรงเนี้ยในมุมของคุณยุทธชัยคิดว่าจะสามารถช่วยได้ไหมคะ
ช่วยได้ครับอันนี้แน่นอนเลยเพราะว่ามันจะทำให้มันเขาเรียกว่ามันเกิดกระแสน่ะ
อืม
เหมือนหมูเด้งอะนะฮะ
อืม
ครับ
เปิดมือถือมาทีไรมันก็เด้งมาสู่สายตาเราทุกทีเลย
อืม อืม
นะฮะจากไม่เคยดูไม่เคยสนใจจะกดไปดูข้างในมันคืออะไรแล้วเราก็ต้องสนใจกดเข้าไปดูรายละเอียดหน่อยว่าเอ๊ะมันคืออะไรใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเกิดเป็นลักษณะไวรัลแบบนี้แหละนะฮะจนกระทั่งมากขึ้นมากขึ้นจนคนอดใจไม่ไหวต้องไปในสัมผัสในสิ่งที่มัน ท้าทายความรู้สึกดึงดูดความรู้สึกหรือว่าอยากจะไปชิมอยากจะไปสัมผัสนะครับ
ค่ะมี location ไหนที่อยากจะให้เน้นย้ำเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะช่วยกระตุ้น SME แต่ละพื้นที่ต่างๆนานาเนี่ยค่ะมี location ไหนที่
จริงๆช่วงนี้เราต้องเห็นใจพื้นที่อุทกภัยนะฮะ
ครับ
อ่าฮะ
ในทางภาคเหนือเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นหลายพื้นที่เขาก็ปัดกวาดบ้านค่อนข้างเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็
ครับ
อดไม่ได้ที่จะต้องสนับสนุนน่ะก็คงต้องไปให้กำลังใจพื้นที่ผู้ประสบภัยผู้ประกอบการ SME หลายคนเนี่ยที่เป็นเจ้าของพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวเขาก็โดนภาวะ น้ำท่วมนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องเสียเงินเสียทองในการฟื้นฟูอ่ะเราก็ต้องไปช่วยกันไปเที่ยวอ่ะช่วยไปกันกินไปกันดื่มกาแฟ ไปนั่ง รถสามล้อไปนั่งรถม้าหรือว่าจะไปนั่งชิลๆบนดอยตรงไหนก็ได้ทางภาคเหนือเพื่อให้
อืม
เงินที่เราพอมีอยู่มีกำลังอยู่นะกระจายไปยังผู้ที่เขาด้อยโอกาสกว่าเรา
ครับ
ครับ
ทีนี้เราพอเราฟังจากการแถลงข่าวแล้วเนี่ยทางคุณยุทธชัยเนี่ยคิดว่าอยากที่จะเห็นอะไรที่มันเป็นแคมเปญที่มันดูแล้วมันสามารถที่จะไปกระตุ้นหรือมีผลในการตัดสินใจเดินทางทันทีของนักท่องเที่ยวเอาแค่ในประเทศก่อนนะฮะมันน่าจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาไหมเพราะมันดูในภาพรวมแล้วมันอาจจะยังไม่ได้มีอะไรที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรฮะเป็นยุทธศาสตร์ตุ้มเข้าไปเลยว่าอย่างเช่นเมื่อสักครู่บอกว่าจะต้องมีเรื่องเกี่ยวกับนำไปลดหย่อนภาษีได้ หรือว่าที่หลายๆคนกำลังพูดถึงก่อนหน้านี้พวก เที่ยวด้วยกันอะไรแบบนี้ฮะมันจะมีอะไรพวกนี้ที่ควรจะต้องเพิ่มเติมเข้ามาอีกในช่วงนี้ไหมฮะ
คือจริงๆอ่ะนะฮะ
ฮะ
ในช่วงนี้ เขาเรียกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่รอคอยความสุขนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลจะให้เนี่ย มันให้แล้วต้องปัง
อืมนั่นนะฮะ
นะครับ
ฮะเออใช้คำว่าปัง
ให้แล้วต้องปังเพราะฉะนั้นน่ะคนละครึ่งเนี่ย พอไปพูดถึงคนละครึ่งก็ทำให้นึกถึงคนละครึ่งในอดีตที่มันโดนใจ
อืม
แต่คนละครึ่งในสิ่งที่บอกออกมาเนี่ยมันเป็นคนละครึ่งแค่
อืม
10,000 คน400 บาท
อืม ค่ะ
อืม
มันไม่โดนใจ
ครับครับ
อืม
นะครับ
ฮะฮะ
มันอาจจะหวือหวาตอนที่ มีตัว advertising หรือว่าตัวสื่อโซเชียลมีเดียเด้งขึ้นมาที่เราว่าคนละครึ่งใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
แต่พอเรากดขึ้นไปดูอ้าว ว้า มันก็นิดเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะคิดลักษณะแบบอิงความรู้สึกเก่าๆนะฮะความรู้สึกดีๆเก่าๆเนี่ยมันต้อง
อืม
มันต้องไม่ด้อยค่าและมันต้องทำให้มีมูลค่ามากกว่าเดิม
อืม
นะฮะ
ค่ะคุณยุทธชัยสงสัยนิดเดียวค่ะคำว่า Winter Festival เนี่ยมันมีผลอะไรไหมคะ เพราะว่าด้วยความที่ประเทศไทยไม่มี Winter <laughs> จริง
มันไม่ได้มีผลนะมันเป็นสีสันของการที่ ทำให้คนถามอะว่ามันคืออะไรวะ Winter Festival หรือมันจะมาฉีดหิมะในตรง
อาๆ
indoor สักแห่งหนึ่งในทางเหนือซึ่งเคยมีคนทำลักษณะแบบนี้คล้ายๆกันนะฮะ
ครับ
ๆค่ะ
แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เนาะแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนกับว่า เทศกาลที่อากาศ ของสำหรับประเทศไทยเนี่ยเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่อากาศดีมากกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
อากาศดีไม่ได้ร้อนจัดนะครับแล้วก็ไม่ได้มีฝนนะครับ
อืม
อืม
เรื่องความหนาวเนี่ยมีแต่คุณต้องขึ้นไปบนดอย
ค่ะ
นะครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นลักษณะเชิงนี้มากกว่าแต่ว่า Winter Festival ในความหมายตอนนี้คือหมายความว่าสิ่งที่จะเกิดในพื้นที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยตามจุดต่างๆนับจากนี้ไปอีกประมาณ4เดือนก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูร้อนเนี่ย
ครับ
ตรงนี้หน้าที่ของนักการตลาดอย่างททท.หรือว่าผู้ที่รับผิดชอบ เป็นเครื่องมือด้านการท่องเที่ยวอื่นๆเนี่ยต้องบอกออกมาให้เห็นภาพว่ามันมีอะไรบ้างในการรับรู้ของคนไม่เกิน1นาที
อืม ครับ
อืม
ถูกไหมครับเพราะ
ครับ
อืม
การตลาดสมัยนี้รับรู้กันได้ไม่เกิน1นาทีแล้วคุณก็บอกเขาเลยว่าทุกภูมิภาคของประเทศไทยเนี่ยมีอะไรที่โดนใจ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้อยากจะบอกกล่าวอะไรแทน SME ทั้งหลายที่ประกอบธุรกิจบ้างค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่กำลังจะได้หายใจหายคอคล่องและกำลังจะออกสตาร์ทใหม่ละ
คือผมเชื่อว่าในผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยในต่อเวลาต่อเนื่องมาตั้งแต่โควิดเนี่ยนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ท้าทาย ว่าท่านจะเดินหน้าหรือถอยหลังกลับอีกนะครับเพราะว่าในบางพื้นที่ก็อาจจะเจอทั้งโควิดทั้งอุทกภัย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามที่จะเปิด
ค่ะ
รับข้อมูลข่าวสารจากผู้ประกอบธุรกิจในวงการเดียวกับท่านให้เยอะๆ
อืม
นะครับ รับข่าวสารด้านการท่องเที่ยวให้ไวนะครับแล้วก็จับทิศทางของความต้องการของนักท่องเที่ยวให้ถูกให้ตรงนะครับเพราะว่า ถามว่า ในมือผู้ประกอบการนะที่บ่นๆว่านักท่องเที่ยวน้อยเนี่ยแต่พอเราไปดูข้อมูลเชิงสถิติบางจุดเนี่ยการรถไฟแห่งประเทศไทยตู้นอนชั้น2ชั้น1ในบางเวลาเนี่ยเต็มตลอดนะครับ
อืม
ในบางเส้นทางเนี่ย หรือว่าเครื่องบิน low cost หรือไม่ low cost ก็แล้วแต่ในเมืองใหญ่ๆเชียงใหม่ภูเก็ตอะไรค่าโดยสารโดยเฉลี่ยยังไม่ได้ถูกมากนัก
อืม
นะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แสดงว่ายังมีการเดินทางอยู่ไม่ได้หยุดสักทีเดียว
ครับ
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าท่านจะใช้วิธีการยังไงในการที่จะให้ลูกค้าเหล่านั้นอยู่ในมือของท่านเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
การเรียนรู้ด้วยตัวเองการเปิดสายคุยกับเพื่อนๆนั่งคุยกันแล้วก็เช็คข้อมูลอะไรต่างๆให้มากขึ้นเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับท่านเอง
ตอนนี้คาดหวังนักท่องเที่ยวในประเทศหรือต่างประเทศมากกว่ากันคะ
ครับ จริงๆรายได้หลักต้องมาจากต่างประเทศอยู่แล้วสำหรับผู้ประกอบการนะครับเพราะว่าเขามีกำลังจ่ายเยอะกว่าเราอะนะครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนคนไทยเนี่ยก็ไว้เป็นการเสริมเวลานักท่องเที่ยวในบางเวลาเนี่ยเขาน้อยลงนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ผู้ประกอบการมีความชำนาญสองด้านท่านไหนชำนาญต่างประเทศท่านก็เตรียมตัวรับกับต่างประเทศนะครับและตลาดไหนที่ยังไม่ต้องไปลงทุนมากมายท่านก็คงจะมีความชำนาญอยู่แล้วล่ะในความเป็นมืออาชีพของท่านนะครับแต่ตรงไหนที่ขาดเครื่องมือนะครับในตลาดของร้านน่ะท่านก็สะท้อนมาทางสมาคมหรือทางชุมชนของท่านน่ะเพื่อจะส่งต่อไปยังบรรดาผู้ที่เขารับผิดชอบนะครับเขาจะได้เตรียมเครื่องมือในการช่วยท่านอย่าง
ครับ ครับ
Winter Festival เนี่ยก็ททท.เขาก็ออกแคมเปญให้เกิดกระแสความสนใจแล้ว
อืม
อืม
แต่กระแสความสนใจถัดไปเนี่ยก็ต้องดูว่าเขาจะมีเครื่องมือชิ้นไหนต่อไปที่มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิภาพรุนแรงแค่ไหนก็ต้องช่วยกันนะครับสะท้อนความคิดเห็นเหล่านั้นไปยังผู้ที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
ครับเอ๊ะตลาดต่างประเทศเนี่ยคือเรามีความคาดหวังว่าเราอยากจะเห็นนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อของต่างประเทศเข้ามาเยอะๆมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยตอนเนี้ยเท่าที่ดูจากสถิติหรือการเข้ามาในระยะหลังเนี่ยมันเริ่มมีแนวโน้มเป็นลักษณะแบบนั้นเพิ่มมากขึ้นตามที่ การท่องเที่ยวของเราคาดหวังเอาไว้ไหมฮะ
คือหน้าที่ของผู้ที่จะรายงานสถิติเหล่านี้มันก็เป็นของกระทรวงท่องเที่ยวนะฮะสำหรับไตรมาสสุดท้ายเนี่ยเรารอข้อมูลที่ชัดเจนจาก
ครับครับ อืม
กระทรวงการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราพยุงตัวเลขในลักษณะเชิงบวก
อืม
อยู่ในระดับที่น่าพอใจ
ครับการสังเกตการต่างๆเนี่ยนะฮะ
นะครับ การจับ
อืม
จ่ายใช้สอยเนี่ยเมื่อเทียบกับภาวะเศรษฐกิจของโลกภาวะเงินเฟ้อเนี่ยเราก็มีสัดส่วนเพิ่มที่อาจจะต่ำกว่าเป้าหมายแต่ก็ถือว่าไม่แย่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในความท้าทายที่มีปัจจัยรอบโลกรอบตัวเราเนี่ยทั้งของโลกด้วยของภายในประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักในอดีตนะฮะ
อืม ครับ
ก็ถือว่าผมถือว่าเราก็ทำดีที่สุดละ นะครับ
อืม
เราทำได้ดีที่สุดละรวมทั้งในอนาคตอัน ไม่นานเกินไปเนี่ยเราก็อาจจะมีความหวังจากเรื่องของพืชสวนโลกนะครับที่มีเป็นโครงการที่จะมาลงที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็อาจจะเรียกนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศเข้ามาได้รวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขตเศรษฐกิจพิเศษเรื่องของคาสิโนเนี่ยก็อาจจะเป็นโครงการถัดไปประมาณสัก5 ปี 8 ปีในข้างหน้าเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของเราสูงขึ้น นะครับถ้าหากว่ารูปแบบของการดีไซน์ออกมาเป็นประโยชน์ต่อภาคท่องเที่ยวด้วยนะครับแล้วก็มีความชัดเจนว่าภาคท่องเที่ยวจะได้ประโยชน์ยังไงเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนั้นน่าจะเป็นประโยชน์ในอนาคตที่เรารอคอยว่าน่าจะมีความหวังว่าจะเป็นประโยชน์